สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาจากวันนี้จอยจะมา ทำมะระยัดไส้เก็บเอาไว้ในช่องแช่แข็งนะเพื่อนๆนะ วิธีถนอมผักของจอยมันก็จะมีอยู่สองแบบ ถ้าเกี่ยวกับมะระนะ จอยก็จะทำเป็นมะระยัดไส้นะ แล้วก็แช่ช่องแข็ง ยามอยากจะกินก็เอาค่อยเอามาออกมาต้ม เหมือนเราต้มจืดนั่นแหละจ้ะ และอีกอย่างหนึ่งก็หั่นเป็นแว่นๆจ้ะ แว่นๆเหมือนเราจะผัดอ่ะเพื่อนๆจะผัดจะแกงเราก็หั่นเป็นแว่นๆแล้วก็แช่ช่องฟิตเลย ไม่ต้องต้มไม่ต้องลวกนะ แช่แบบสดๆนั่นแหละจ้ะ แต่วันนี้จอยจะมาทำแบบไอ้นี่ไงมะระยัดไส้ต้มจืดอ่ะเพื่อนๆชอบกิน จอยก็จะหั่นพอประมาณนะ หั่นพอประมาณ แล้วก็ เอาไส้เอาเม็ดออกจ้ะเอาข้างในเขาออก เราก็จะจอยทำอย่างเงี้ยเกือบทุกปีจ้ะนะทำอย่างเงี้ยทุกปี เพราะว่ามันกินไม่มันก็ต้อง รู้จักแบบดัดแปลงอะจ้ะถนอมอาหาร ทำแบบว่าเมนูไหนที่เราชอบอะจ้ะนะจอยก็ชอบกิน ต้มจืดอยู่แล้วไงต้มจืดมะระอะไรอย่างเงี้ยจอยก็ชอบกินอยู่แล้วจอยก็ทำสไตล์นี้ บางทีจอยก็จะหั่นแว่นๆน่ะเอาไว้ผัดใส่ไข่จ้ะแต่ว่าแช่ช่องฟิตเนาะ ยามอยากจะกินก็เอามาให้มันให้น้ำแข็งละลายอะไรประมาณนี้ นี่ทำแบบประมาณนี้ มะระจอยก็ได้ล้างน้ำแล้วนะเพื่อนๆนะ จอยไม่ตัดไอ้ตรงนี้ออกนะเพื่อนๆจอยจะตัดอย่างนี้เลยอย่างเงี้ย หั่นอย่างนี้จ้ะแล้วก็เนี่ย เอาช้อนหรือเอามีดก็ได้มีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ เอามาคว้านเอาไส้เขาออก อย่างนี้จ้ะ ยัดแต่ไส้เรายังไม่ต้องไปต้มนะเพื่อนๆนะยังไม่ต้องเอาไปต้มจืดนะ ทำแบบยัดไว้เฉยๆแล้วก็แช่ช่องฟิตจ้ะ ดัดแปลงที่ว่าเมนูเราชอบจ้ะนะ ทำไปเลย เปลี่ยนจากแบบสดๆเป็นลูกๆยัดไส้เอาไว้เลย จอยก็จะประมาณเนี้ยจ้ะเนี่ยอย่างเงี้ย เม็ดมันเยอะ เพราะว่าจอยก็ชอบกินสองเมนูแค่นี้แหละจ้ะนะ สองเมนูสามเมนูผัดใส่ไข่ต้มจืดแล้วก็เอามาแกงใส่กะทิอะไรประมาณเนี้ยจ้ะ ลูกเล็กๆก็ทำได้จ้ะนะ อันนี้มันเริ่มแก่ มีหมูสับจ้ะนะทำไส้มัน ใส่น้ำตาลลงไปจ้ะ จอยจะใส่กระเทียมเจียวนะเพื่อนๆนะ เนี่ยใส่ลงไป แล้วจอยก็จะใส่กระเทียมผงจ้ะ นี่กระเทียมผงจะเป็นแบบนี้นะ ใครจะตำสามเกลอใส่ก็ได้จ้ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยตำใส่ก็ได้จ้ะ แต่จอยจะทำแบบที่จอยสะดวกเนาะ แบบอย่างนี้ อันนี้พริกไทยจ้ะนะ พริกไทยขาว แล้วก็รสดีจ้ะ ใส่ลงไป ซีอิ๊วขาวจ้ะ ใส่ลงไป กะเอาปริมาณเอาจ้ะนะ รสชาติอะ จากนั้นก็วุ้นเส้นจ้ะ ใส่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพราะว่าจอยไม่ใส่รากผักชีตอนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจอยต้องต้มน้ำซุปเขาใส่รากผักชีอยู่แล้วจ้ะนะ ใครจะทำแบบว่าใส่รากผักชีเลยก็ใส่ แต่จอยจะเอาไว้รากผักชี จอยจะไว้ใส่ตอนที่ว่าทำน้ำซุปอะเพื่อนๆ ทำน้ำต้มน้ำเขาอะ จอยต้องใส่รากผักชีตอนนั้นมันก็หอมเหมือนกันจ้ะ การทำอาหารไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วแต่คนชอบเนาะ นี่ วุ้นเส้นก็กะเอาจ้ะ ใครมีเห็ดหอมก็หั่นเห็ดหอมใส่ นี่จ้ะ ก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็มายัดไส้จ้ะนะ มายัด มะระยัดไส้ ชอบไส้เยอะไส้น้อยก็ทำลงไปจ้ะ แต่จอยไม่ใส่ไข่นะเพื่อนๆนะ ของจอยจอยไม่ชอบใส่ไข่ ลูกเล็กลูกใหญ่ไม่สำคัญจ้ะ ทำไป ยัดจนได้แหละ ทำไว้อย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย เราไม่ต้องต้มนะไม่ต้องต้มเรายังไม่กินวันนี้เราก็ไม่ต้องต้มจ้ะ ไว้ต้มตอนที่เราจะกินแช่ไว้แบบนี้เลย แช่แข็งไว้เลยจ้ะ ประมาณนี้ ตอนเราจะกินเราก็ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาหั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งมะระของจอยมันก็ไม่ได้อยู่ตลอดปีด้วยเพื่อนๆที่ปลูกอ่ะ ถ้าเก็บมาแล้วเรายังนึกเมนูไม่ออกว่าจะทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ยจ้ะเก็บไว้ เนี่ย ประมาณนี้ อันนี้จอยไม่ตัดหัวจุกออกนะ จอยทำไปแบบที่จอยถนัดนี่แหละจ้ะ นี่จ้ะ ทำไปจนกว่าจะหมดอ่ะจ้ะยัดไป ถ้าเหลือก็เอาไปทำเหมือนก็ ต้มจืดหมูไปนะเพื่อนๆนะ ลูกเล็กๆก็ทำได้จ้ะเนี่ย จอยใช้กระเทียมผงเพราะว่ามันสะดวกดีจ้ะเพื่อนๆนะเราอยู่ต่างแดนอะ ใช้อะไรแทนให้มันหอมให้เครื่องเทศมันหอมก็ใช้ได้จ้ะ ส่วนไอ้รากผักชีก็เอาไว้ใส่ตอนที่เราต้มไอ้เนี่ยจ้ะ ตอนที่เราทำน้ำซุปอะนะก็ใส่รากผักชีลงไป เราก็ใส่เห็ดหอมมีเห็ดก็ใส่เห็ดไม่มีก็ไม่ต้องใส่จ้ะ ใส่เท่าที่เรามีเนาะ จอยทำอย่างนี้จ้ะนะถ้าปีไหนที่จอยปลูกมะระจอยก็จะทำ ไว้อย่างเงี้ยจ้ะ เพราะว่าบางท่านก็ไม่รู้นะว่าจะเก็บมะระ เอาไว้ทำเมนูอะไรจอยก็มะระยัดไส้แล้วก็หั่นเป็นแว่นๆ เอาไว้ผัดเอาไว้แกงประมาณนี้แต่ว่าจะเอามากินสดกินสดมันก็ไม่อร่อยเท่าตอนที่สดๆนะเพื่อนๆนะจอยจะบอกเอาไว้ถ้าทุกอย่างถ้าแช่แข็งแล้ว เราจะมากินแบบสดๆมาเก็บจากต้นมามันก็ไม่ใช่เนาะมันก็แตกต่างกันธรรมดา สามีจอยไม่กินนะเพื่อนๆนะสามีจอยไม่กินน้องแอนก็ไม่ชอบจ้ะเพราะมันขมลูกสาวจอยก็ไม่ชอบมันขมไง นะ มีแต่จอยนี่แหละจะกิน สามีเขากินแตงกับมะเขือเทศ นั่นแค่นั้นแหละ แล้วก็ไอ้ มะเขือเขาไม่กินจ้ะกินแต่น้องแอนนะน้องไม้ก็ไม่กิน นี่จ้ะก็ประมาณนี้จอยก็จะเก็บใส่ถุงนะเพื่อนๆนะเก็บใส่ถุงแช่ช่องฟิตจ้ะ อันนี้ถุงสำหรับแช่ช่องฟิตนะมันจะมีแบบซิปกับแบบหูหิ้ว ที่นี่นะ ใครจะเขียนวันที่ไว้ก็ได้เพื่อนๆนะเขียนวันที่ว่าเราทำตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ แล้วเราก็ค่อยออกมากินแต่ว่าของจอยมันแค่นี้มันเดี๋ยวมันก็หมดเพื่อนๆมันไม่ได้เยอะมากมายไง จอยก็จะเอาใส่ในช่องใส่ถุง ไว้แกงทีละรอบอ่ะเพื่อนๆนะ แกงทีละรอบๆไป ก็ประมาณแกงได้ประมาณ สัก เอาสักสองรอบสามรอบ เอาแกงสักสองรอบจ้ะนะ ก็มัด แต่ถ้าเป็นซิปเนี่ยมันจะทำง่ายกว่าไงนะเอาถ้าเอาแบบเป็นซิปอะ แต่จอยก็สะดวกทั้งสองอันแหละเพื่อนๆ อย่างนี้มัด เนี่ยจ้ะเราก็ได้รอบนึงแล้วเนี่ยนะอันนี้หนึ่งรอบแล้ว ที่ว่าจะแช่ที่จะเอามาแกงได้หนึ่งรอบแล้ว เพราะตู้เย็นจอยช่องแช่แข็งจอยมันเต็มไงเพื่อนๆมีแต่พวกผักไทย ผักแมงลักโหระพากะเพรา พริกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ข่าตะข่ามะกรูดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือช่วงนี้จะมีไอ้แตงเยอะจ้ะแตงกวาแล้วอันนี้ที่ว่าทำไม่หมดก็ใส่ไปด้วยจ้ะนะมันคล้ายๆเหมือนกับ ต้มจืดนั่นแหละอย่าเอาไปทิ้ง หมักมาแล้ว แล้วก็เริ่มไล่ลมจ้ะไล่ลม ตอนใส่ในตู้เย็นมันจะได้แบบไอ้นี่ไง มันจะได้แบบมีที่ แล้วก็มัดแต่ถ้าเป็นแบบ ซิปอะจะดีนะเพื่อนๆนะถ้าเป็นแบบซิปอะมันรูดง่ายแล้วมันจะตั้งเรียงกันดูดีอันนี้ก็โอเคช่องฟิต อันนี้ช่องฟิตจอยจ้ะอันนี้ก็มะเขือจ้ะนะมะเขือที่จอยทำเอาไว้เนี่ยแช่แข็งไว้ก็ประมาณนี้เพื่อนๆจอยก็จะเขียนวันเนาะ วันที่30เดือน8มะเขือคางกบเนี่ย ก็ประมาณนี้ มะเขือพวก กระชาย กับแมงลักอันนี้ก็กะเพราจ้ะนะกะเพราแช่แข็ง ประมาณนี้แต่ว่าโหระพาก็มี อันนี้ก็คือมะเขือจ้ะวันที่17อันนี้ต้องกินก่อนแล้วก็จะเขียนวันเอาไว้อย่างเงี้ยนะ มันอันนี้แบบสดนะเพื่อนๆมันก็จะค้ำๆอย่างนี้แหละจ้ะนะมันไม่ได้จอยไม่ได้ต้มก่อนนะจอยแบบใส่แบบสดๆเลย แล้วก็ อันนี้ก็คือมะเขือยาวจ้ะ มะเขือยาวจอยก็หั่นเป็นแว่นๆแล้วก็เขียนวัน นะ เราจะเอามาผัดเอามาแกงเอามาทอดก็ได้จ้ะอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จอยจะเอามาผัดจ้ะนะไม่ผัดก็เอามาทำน้ำพริก คือเยอะจ้ะอันนี้ก็ รากผักชีที่ว่าผักชีที่จอยปลูกนั่นแหละเพื่อนๆนะเนี่ย แล้วจอยก็เอารากเก็บเอาไว้ใช้ช่วงหน้าหนาวจ้ะซื้อเขาแพงจ้ะนะ แล้วก็จะมีน้ำพริกที่ว่าจอยทำนะอันนี้คือน้ำพริกปลาร้าจ้ะนะน้ำพริกปลาร้าที่ว่าพริกหนุ่มอ่ะจ้ะที่ว่าพริกใหญ่บ้านเราพริกหวานอะ จอยก็เอามาทำเป็นน้ำพริกดัดแปลง ทำเป็นน้ำพริกจ้ะนะยามอยากจะกินก็เอาให้มันละลายน้ำแข็งนะประมาณนี้นี่คือการถนอมอาหารอยู่ในต่างแดน นะอันนี้ก็ไอ้ ข่าจะซื้อมาจากร้านไทยหรือเราเอามาจากเมืองไทยเราก็จะมาแช่ช่องฟิตเอาไว้จ้ะ ส่วนใหญ่จอยจะทำประมาณนี้เพื่อนๆนะเรา จะมาคาดหวังของสดๆตลอดเวลาเป็นไปไม่ได้จ้ะ หนึ่งมันแพงด้วยเพื่อนๆตู้เย็นจอยก็ เห็นไหมล่ะเต็มเลย อันนี้แบบนี้จะใช้สะดวก แบบซิปเนี่ย อันนี้ก็เอาวางลงเลยจ้ะอันนี้มะระยัดไส้ เอาวางลง ใส่ลงไป นี่ก็เหมือนกันจ้ะ เนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็หมดจ้ะเพราะว่ายามจะกินจอยก็เอามาต้มไงเพื่อนๆนะอันนี้ก็พวก จอยซื้อมาพวกน้ำพริกจ้ะน้ำพริกปลาสลิด เนี่ยแช่แข็งจ้ะเนี่ย พริกแกง ไส้อั่วจอยตำเองก็ได้เพื่อนๆแต่จอยก็ซื้อมาไว้อย่างนั้นแหละ อันนี้ก็ พริกแกงทั้งนั้นจ้ะ เนี่ยพริกแกง แช่แข็งเอาไว้อันนี้พริกแห้ง ต้มข่าไก่อะไรอย่างเงี้ยมีหมดจ้ะ ส่วนนี้ก็น้ำมันหมูนะเพื่อนๆนะน้ำมันหมูที่ว่าจอย เอา ไปเจียวแคบหมูเสร็จอะเพื่อนๆจอยก็เก็บน้ำมันหมูเอาไว้ทำผัดนู่นผัดนี่มันก็หอมจ้ะยามที่แบบว่า เราไม่มีน้ำมันพืชเราก็ใช้น้ำมันหมูแทน นี่คือการถนอมอาหารของจอยเนาะ ถนอมผักถนอมอาหารทุกอย่างนั่นแหละจ้ะโอเคเพื่อนๆยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย